สวัสดีครับทุกคน มาหาแม่แปดกับพ่อผู้ใหญ่ครับเบียจิ เดินทางกลับบ้าน
บ่ต้องถามหรอก
ฮัดให้แล้วคนเป็นแล้วเพิ่นสิไปหาเลาะสาว
ก็ต้องถามว่าจังใด
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ไม่ได้ท่าไผเลยแล้ว
ครับ บ่ต้องถามหรอกครับไปเองเลยเหรอ
เอากุญแจมาไว้บอกเขาสิไปใส่เนาะ
เก็บของแล้วละไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาเบียสวัสดีครับ
ครับ ครับ
Good morning
อือหือ
ไปสายนี่
เมื่อแล้ว
สิกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
ครับ
เครื่องเสียงไปเก็บ
แม่นไปอันนั้นไปเฮ็ดสัญญาบ้าน
อื
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปทำบ้านใหม่เดี๋ยววันหลังเราน่าจะได้ไปขึ้นบ้านใหม่บ่าวเบียร์ได้นี่
ม
แม่นไปเด้อครับ ไปเด้อ
บ้านใหม่อยู่ไหนข้างวัดหรือบอกดีว่าที่ใหม่
อยู่อ่าหลังวัดครับพ่อแถวๆหลังวัดแต่แต่ออกไปทั้งทั้งทั้งทุ่งนานิดนึงครับ
โอ้
อืม
อากาศดีเลยแหละ
ครับกับก็อยู่ในเมืองล่ะแม่บ่ไกล
ครับ
แต่ว่าน็อตเรานี่เจอบ่ <laughs>
เบิ้งมาอยู่นะแมนบ่
เออ
พ่อเก็บไว้บอก
เฮ้ย
โอ้
ห้อยใส่ๆนะ
เนี่ย
เออแมนบ่
บ่แม่นอันนี้เป็นน่าจะเป็นปลั๊กสามตา
โอ
ที่หักออกมา
้
ที่ท่อนั่นเหรอนะ
เดี๋ยวมันมันตกในรถป๊อกเมื่อคืนนี่ครับ
แม่ก็ว่าอยู่รถนั่นแหละได้ยินอยู่
อืม แม่นครับตกอยู่รถ
ไปค้นมันอยู่รถเด้อ
ไม่ได้ปวดแอวบ่ครับแม่
ใช่โคตรคัดมันตั้งสูง
โอ้
ปวดแอวขนาดเลย
ปวดเอวปวดขาปวด
นั่นคุณน้องบอกว่าแม่ออฟขาหัดขับรถเลย เออขับสิหัดอยู่ดอกมันหัดใจหืดน้ำเหล้า
อืม พี่นายเรามาช่วงท้ายเมื่อคืนเนาะโอ้ย
แมน
อืม
เป็นโพธิเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยคนมวนหลายลาวาเสียดายอยู่มาบ่ทัน
เจ็บแฮง อืม มาช่วงท้าย
มาหน่อยเดียว
มาทันช่วงท้าย
จริงๆเดี๋ยวถามโพธิก่อน เคยเป็นนักกีฬาอะไรบ้างโพธิ
ฮะ
เจ้าน่ะแหม
เอ่อผมบอกบริเป็นในนักกีฬาผมเคยเป็นนักกีฬา
นี่มาก็แล้วแล้วนี่บนเล่ตกลงป๊อกเมื่อวานนี่
แต่มันเห็นมันต้องอยู่แถวนี้แหละบอบี
อืม
อืมอยู่ที่เราเล่นแป้ง
เดี๋ยวกว่ามันกิ้งกิ้ง
อหย่าง
นั่นแหละ
อ่ะ
หาอะไรอ่ะ
หาโนด
น็อต
น็อตอีหยัง
น็อตขาขาตั้ง
ว่าอันนี้สีขาหัวสี
น็อตเครื่องเสียง
ขามัน
น็อตหายใช่
เห็นบอกไม่มันง่ายพูดละมา
ง่ายไปบอก
มันใหญ่โพดนะ
แล้วไม่ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้ไมค์ของแม่ ไมค์ของตัวนี้ไมค์ของแม่
อ๋อ
ไม่ก็รอไว้ละซื้อนี่มาแม่จัดเธอนี่
หึ
ห้าหุ่นลายใหม่เลยนี่
อ๋อมันจะร้องเพลงใหม่วะ
เอาซื้อจะร้องเพลงกัน
อ่าแม่
ว่าพ่อมาเตะฟุตบอลทุกวันสนามกกอก
อ๋อ
สมัยวัยรุ่น
อืม
PLS มานะแม่ก็ก็จะติดใจแหละ
อืม
เอาน้ำฉีดเอาแม่ค่ะเดี๋ยวค่อยฉีด มันแป้งเขาไม่รู้กี่ชั้นเลยเมื่อวานนี่เนาะ
แบ่งอืม
อืม
เสือนี่
แล้วมันทับกันไปสามเที่ยวนะเมื่อวานอ่ะ
อืม
อืม
เราเล่นกันสามเกมเลย
ก็ปีนั้นมันมีเบลอาร์แล้วก็อะไรเทน่าบ่ที่ดังๆหน่อย
อืม
อืม เนี่ย
เดี๋ยวให้ซื้อขูดออก
โอ้
แดดแดดบอก
เออ
โนวาเดส
อ่า
แล้วก็เท
เออ
แดด
น่าแม่ก็เคยซื้อได้เอลเอสพอซื้อเลย แต่สมัยนั้น
อืม
ว่าพอปลูกปลูกมันได้เจ็ดสิบตัน
แม่ แม่ขายทิมละเด้สี่พัน
ไปซื้อเงินสดห้าหมื่นห้าโอ้ย
แต่สมัยพุ้นเลย มันทำกระดิ่งยังดีอย่างนี้เชื่อเชื่อละได้
แล้วปลูกมันแถวนี้อะไรอยู่
ไปบาเบียกินเลยเด้อลูกเด้อน่ะ
นะแม่
ส้มเส้มนะเอาไปกินน้ำทาง
ครับแม่ ครับ
ตอนแรกมาก็ไปหาเรียนกีฬานะผู้สาวแล้ว
ไอ้ขนมกินบ่ซื้อเฮา
ขนมยัง
มันขนมข้าวแป้งนี่แหล้ว
ฮะ
อืม
เอามาข้าวมาขุดแล้วก็เฮ็ดเบิ่งไม่เบิ่งย่างอยู่บ่
ลองแวะหาดู
มันย่างอยู่บ่แป้งน่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยว
น่าสิ
ต้องมาไม่ได้อ่านนะ
แป๊บมัน
เดี๋ยวจะร้องคาราโอเกะกับเสืออยู่วันนี้อย่าฟ้าวเมื่อเด้อเจ้า
โอ้โอ้เสียดายนะแม่เนาะมื้อนั้นเบียร์กับมันขำยันตัดกำลังก่อนเลยบ่ได้มา
เมื่อนั้นแล้วท่าบ้าวบีแล้ววันละมาร้องแล้ววันละฟังเสียงบ้าวบีอยู่
โอ้ ได้ร้องเพลงแบบบ่หนำใจเลยแม่
มีท่านฮอดร้องผู้หลือเนาะเฮาเนาะโอ้ย
อืม เดี๋ยวรอบหน้าแม่เดี๋ยวรอบหน้า
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวแม่โซนมาร้องใหม่
ว่าแม่สิจัดงานอิหยังวันที่หนึ่งวะอันหยังตรุษจีนบ่ครับ
ตุ๊จี
แม่นบ่
ไม่ใส่
ตุ๊จีนเฮาละจัดอยู่บ่ว่าบีมันน่ะวันละวาเลนไทน์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก็เห็นได้เงินนะเนาะ
อ๋ อ อืม
มันมันเกิดพอ
อ้อพ่อเกิดเมื่อใดครับ
สิบห้ากุมภา
สิบห้ากุมภา
โอ
โอ้
้
มันวาเลนไทน์
เกือบ
โอ้สิบห้า
ฉลองไปเลย
อืม มันเกิดพอเดี๋ยวเฮอบ้าบีมา
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แพง แล้วแพงเขาเลยเนาะคาเครื่องเสียงนี่
โอ้ยแม่ฟรีฟรี
โอ้เห็นฟรีเห็นเซิร์นแล้วเนาะอย่าเฮอหมู่สนุกอย่าเฮอยูทูบสนุก
ฟรี แม่น
จัดเฮอพอเสียสักเธอหนึ่ง
เอาแม่ได้ได้แม่ได้ได้
คุณละวันเกิดพร้อมสิบห้ากุมภาเด้อ
นะ ยังไม่เคยจัดใช่ไหม
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิด
ครั้งครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกแล้วพอ
แต่ว่าแม่ขอเป็นสิบหกเลื่อนมื้อหนึ่งได้บ่ครับ
ได้ย้อนหลัง
ได้
เพราะว่าสิบสิบห้าเบียร์อันอันไปธุระไหมครับ
โอเค
สิบห้าสิบหกเนาะสิบหกพอดี
ก็
ครับ
ได้
ว่ากันให้พนักคดี
ครับได้ได้
งานธาตุพนมเขาเขาจัดอยู่บ่
จัดอยู่ครับพ่อก็บ่มีไม่มีมหรสพพบงานแล้วก็ร้านค้าก็บ่มีครับก็สิเป็นมีแบบเป็นสินค้า
อืม
OTOP อยู่หน้าวัดนะครับ
ร้านค้าอันใดหลายนะไม่มี
บ่มีครับก็ปกตินั่นล่ะคือปีใหม่แหละแม่
อืม
แม่นคือปีใหม่คืออิหยังนะครับ
ก็คนไปเที่ยวเยอะตั้งแต่คุณแม่ไปตั้งแต่วันนั้นได้
ครับ
โอ้ยปีใหม่อะไร
มันอันห้าไปนะคนนะละมาเที่ยวมือปีใหม่นะคนเยอะนะมามาไองานทาสนะ
โอ้แพง
แต่ก่อนสิบสามข้ามไปทุกปีเหมารถแห่
อืมครับ
ชาวบ้านไปถ้าเขาไปไหว้
แต่ปีนี้โควิด
เนาะโย้ย
โควิด ก็คือว่านะครับ
ค่ะคุณโยขอบคุณค่ะยูยูไอโยงนะคะเอาวันนี้ปิดเหรอคะวันนี้น่าจะนั่นเดี๋ยวเรามันร้องเพลงกับเสือเด้อนี่สักหน่อยนี่
ปีใหม่ แป้ง โอ้แป้งเอา
ร้องเพลง ไลฟ์สดแล้วน่าจะไม่ได้สร้างรายได้นะเสือมันสีติดเหลือง ถ้าเราไปร้อง
บ้านยัง
แม่
เพลง
ถ้ามันบ่ติดเหลืองมันสิติดแดงเลยแม่คันเพลงนี่
อืม
มันติดติดแดง
บ่ค่อยบ่ค่อยติดเหลืองเด้ แม่นแดงเลยแหล้ว
อืม
ก็คือเราบ่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ก็คือแบ่ง
มันไม่ต้องสร้างค่ะเพอ FC เบิ่งเลย
เดี๋ยวล้างเราไปใช้นะ
อืมแม่นครับเขาสิเคลมเอาเนาะแม่
ฮะ
เขาสิ
มันแดงแม่ลบทิมได้
บ่
ถ้ามันแดงแม่ไม่เอาไว้เดี๋ยวไปลบทิ้ง
อืม
ถ้าแดงแล้วก็ลองไปได้บอก
ของเบียร์คันแบบถูกค่ายใหญ่ๆนะนี่เบียร์ก็ลบคือกันครับ แต่ว่าถ้าค่ายน้อยน้อยแบบรู้จักกันนี่ก็เอาไว้อยู่ครับเขาเขาสิเคลมเอา
เออ
เพราะว่าค่ายใหญ่เราก็บางเทื่อเขาอันนั้นเราย้านเขาแบบ แบบย้านเขาแล้วแต่เขาเจ้าอะนะคันเขาสั่ง แจ้งใบสั่งมาเราก็โดนคือกันแม่
โอ้
คันเขาสิเฮ็ดเราเดะ
ห้ามไปร้องเพลงเขาได้สั่น
อืมไปหาน้องเพจทรายที่
บ่แต่เราก็แต่เราก็อันนั้นได้อยู่เราก็ลบออกได้อยู่
ค่ายค่ายแกมมี่ค่ายมันนั่นน่ะ
ครับ
ค่ายใหญ่
โอ้ห้ามยังไปร้องเลยแหละ
ครับ
ๆอืมแกมมี่โก้คุณ
หนังสือ
เราเราไลฟ์แล้วปุ๊บเราก็ลบถิ้มให้
เทวัต
FC เบิ่งซื่อ
สิริพรบ่ใต้บ่
แม่ลบทีมบทได้
ครับ เอาถ้าแม่ไปสิกลับแล้วครับ
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครั
ขอบคุณครับ ครับพ้อกันแล้วครับสวัสดีครับ
บ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
พี่นาย พี่เสือกลับไปเด้อครับ
ขอบขอบต้องขอบคุณบาเบียนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เก็บ
งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เครื่องเสียงบาเบีย
เรียบร้อยเดี๋ยวเอาไว้งานหน้านะแม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบียร์ไปอันไหนก่อน ไปธุระกันครับ
เดี๋ยวล้างเราไปใช้ด้วยนั่นนะเอากลับไปใช้อยู่บ้านเลย
ไปเราเดินทางกลับบ้านกันนะฮะทุกคนเอ้าเดี๋ยวเบียร์จะไลฟ์สดในการเดินทางด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อทุกคน สวัสดีครับ